พระเวสสันดร พระนางมัทรี พระชาลี และพระกัณหา เสด็จพระบาทเป็นระยะทางถึงสามสิบโยชน์ จึงถึงตุลานคร แคว้นเจตราช ด้วยพระบารมี เทพยดาจึงทรงย่นระยะทางให้เสด็จถึงตัวเมืองในเวลาเพียงวันเดียว ทั้งสี่พระองค์ได้ประทับแรมที่แคว้นเจตราชนี้ เมื่อกษัตริย์เจตราชทรงทราบ ได้กราบทูลขอถวายความอนุเคราะห์ทุกประการ ทั้งเชิญเสด็จเสวยราชสมบัติแทนพระองค์ แต่พระเวสสันดรมิทรงรับ ด้วยผิดพระประสงค์ ทรงขอเพียงให้ชี้ทางไปป่าหิมพานต์ สถานที่ที่พระองค์ตั้งพระทัยมั่นจะประทับรักษาพระจริยวัตรของนักพรตโดยเคร่งครัด กษัตริย์เจตราชสุดที่จะทรงโน้มน้าวพระเวสสันดรได้ จำต้องทำตามพระประสงค์ ทรงทำได้เพียงตามส่งเสด็จจนสุดแดนแคว้นเจตราช และทรงตั้งให้พรานเจตบุตร ถวายงานเป็นผู้พิทักษ์ระวังมิให้ภยันตรายใดๆแผ้วพาน และมิให้สิ่งใดๆหรือใครเข้าไปรบกวนความสงบสุขได้ ณ ป่าหิมพานต์ ทั้งสี่พระองค์ประทับในพระอาสมที่พระอินทรเทพทรงบัญชาให้พระวิษณุกรรม เทพบุตรเนรมิตไว้ พร้อมด้วยเครื่องบรรพชิต บริขารครบถ้วน พระเวสสันดรประทับในพระอาสมหนึ่งโดยลำพัง พระนางมัทรีกับสองพระกุมาร ประทับอีกหนึ่งพระอาสม ทั้งสี่พระองค์ทรงผนวชเป็นพระฤาษี ต่างพระองค์ทรงรักษาพระจริยวัตรของผู้ถือบวชโดยเคร่งครัด สมดั่งพระฤทัยตั้งมั่นทุกประการ